ให้ดูก่อน ให้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อ่ะ นี่เทพีเสรีภาพ เข้าไม่ได้ใช่ไหม สงสัยจะไม่ให้เข้าแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Top World Map ครับผมวันนี้ฉากสวยนะ <laughs> ชอบเพิ่งเห็นว่าทำแบบนี้ได้ด้วย โคตรสวยเลย โอเค วันนี้เราอยู่กับ 10 อันดับเมืองที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ต้องบอกก่อนนะครับ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องราวก่อนที่โควิดจะระบาด เพราะฉะนั้นก็อาจจะ delay นิดนึง เพราะว่าช่วงโควิดเราไม่ได้ไปสำรวจอะไรกันนะครับ ต้องขออภัยด้วย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนเริ่ม ฝาก Subscribe ด้วยครับ กดไลค์ได้ยิ่งดี แล้วก็กดแชร์ไปยังโซเชียลของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ รบกวนครับ ฝากด้วยนะครับ <laughs> มาครับผม เดี๋ยวผมจะพาไป นี่ เราอยู่กับแผนที่โลกของจริงเลยเนี่ยเอ้ยหมุนได้หมุนได้ ชอบโอ้ลุงนี้ทำแบบนี้ตั้งนานแล้วโถยมาครับ เรามาดูก่อนครับ อันดับ 10 ครับ คิดว่าเป็น ประเทศไหนครับ นี่ครับ สิงคโปร์ครับ เมืองที่เจริญที่สุด ในโลก ผมไม่แน่ใจครับว่าจังหวัดอะไร แต่เดี๋ยวเราลงไปนะครับ ในส่วนของตรงกลางของสิงคโปร์เลยไป 1 2 3 ว้าว เฮ้ย โซนเนี้ยคล้ายๆแถวห้องผมเลย แถวๆมักกะสันน่ะ มันจะมีบันไดลงอย่างเงี้ย คล้ายๆเลยเว้ย อุ๊ย อันยอง ไม่ใช่ดิ คน สิงคโปร์เขาพูดยังไง <laughs> ผมไม่รู้อะ อ๋อ ภาษาอังกฤษใช่ไหม เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ ไป ดูตรงสี่แยก ผมแนะนำว่าจะดูความเจริญที่ไหน ให้ดูตรงสี่แยกครับ ง่ายๆเลย ที่นี่ครับ ประเทศสิงคโปร์ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อนครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยครับ มีความมั่งคั่งมูลค่า 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เอาไปคูณกันเองนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่แบบมหาศาลจริงๆ ประเทศสิงคโปร์ครับ เรียกว่าเป็นประเทศที่ จะเป็นประเทศก็ไม่ได้ เพราะว่ามัน ไม่เป็นประเทศซะทีเดียว เพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับผมไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าเพราะว่าสิงคโปร์เป็นประเทศเดียวที่ไม่มีเมืองหลวง แล้วก็เป็นเกาะ อยู่ที่ขนาด 710 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองครับผม แต่ว่ากลับกลายเป็นแหล่งอิทธิพล <laughs> ระดับโลกเลยนะครับ เขาบอกว่าคนที่สิงคโปร์เนี่ยทำงานกันแบบ จริงจังมาก ผมมีเพื่อนบางคน ไม่ใช่ไปเที่ยวนะ ไปทำงานไปคุยงาน เขาบอกคนสิงคโปร์ครับทำงานกันแบบจริงจังมากๆครับผม ก็ถ้าใครชอบเนาะก็สิงคโปร์ครับ แนะนำเลย เมื่อกี้ผมลองไปที่สวนสัตว์มาแล้ว ผมเข้าไปดูไม่ได้ มันไม่เห็นสัตว์อะเนี่ย มันติดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย <laughs> เข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ผมมาครับ มาอันดับที่ 9 ครับผม ทายถูกกันไหม คิดว่าเมืองที่มันมั่งคั่ง อันดับที่ 9 คือที่ไหนครับ 1 2 3 ซิดนีย์ครับผม ซิดนีย์ ออสเตรีย ไหนวะ นี่ ซิดนีย์ครับ ก็บอกว่าเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่ง มูลค่า 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเช่นกัน แล้วก็เป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียด้วย อันนี้เลย แล้วก็จะมีที่หนึ่งที่ทุกคนบอกได้เลยว่า เฮ้ย อันเนี้ย มันเป็นแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค <laughs> ผมเรียกแลนด์มาร์ค อยู่ไหนวะ นี่ไง เห็นนะ เอ้ย อยากไปอะ ทำไงดีอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปดูก่อน ตรงนี้ครับ สวยมาก สวยเลย เขาเรียกอะไรนะ โรงอุปรา ชิกร อุปรากรซิดนีย์ อ๋อ อุปรากรซิดนีย์ครับ อยู่ตรงนี้ มา เดี๋ยวผมขออนุญาตดูบนสะพานดีกว่า มันน่าจะเห็นชัดกว่า ตรงนี้แหละครับ เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยครับ <laughs> เป็นไงครับ <laughs> มันอยู่ในอุโมงค์มองไม่เห็น โอ้ย ทำไมชีวิตแย่จัง อ่ะ มองตรงนี้ มองตรงนี้ ปึ๊บ ใกล้ไป ผมกะแล้ว ขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่ง ห่างๆหน่อย โอเค ฮัลโหล นี่ครับผม เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยครับ เขาบอกว่าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย มันจะมีไฟแสงสีฟ้าประดับประดาครับ สวยมาก เสียดายไม่มีโอกาสได้ไป ถ้ามีโอกาสก็จะไปครับผม มาครับ เรามาสู่ อันดับที่ 8 ครับ เมืองที่มีความมั่งคั่ง อันดับที่ 8 คิดว่าที่ไหนครับ 1 2 3 ฮ่องกงครับผม ฮ่องกง นครปฐม ไม่ใช่ <laughs> ฮ่องกง เขียนไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ๊ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ ก็ โอ้โห แล้ว search เป็นภาษาไทยอะนะ มันคงจะหาเจอหรอก นี่ครับ ที่นี่ครับ นี่ครับ ฮ่องกงครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูฮ่องกงครับ ผมไม่เคยไปฮ่องกงนะครับ ผมไปแต่มาเก๊า เคยไปแต่มาเก๊า เสียดายเหมือนกัน ตรงนี้ แต่ว่าวัฒนธรรมผมว่าไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ นี่ อย่างที่ผมบอก ถ้าอยากดูที่ไหนนะครับ แนะนำสี่แยก อ่ะจริงๆ บางคนไม่รู้นะ บางที มี หนังสือท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ สถานที่ควรไปดูยังไงเมืองไหนบ้านไหน รวยร่ำรวยคนนิสัยยังไงไม่มีใครบอกนะครับให้มาดูตรงสี่แยกคือผมไปประเทศมาหลายประเทศแล้วผมรู้สึกได้ว่า ถ้าคุณอยากรู้ประเทศนั้นเป็นยังไง ไปอยู่ตรงสี่แยกแล้วคุณจะรู้จักประเทศนั้นจริงๆอันนี้เป็นทฤษฎีของผมนะครับถ้าเชื่อผมก็ Subscribe ให้ด้วย อันนี้ครับฮ่องกงฮ่องกงสวยครับ แต่ผมเชื่อว่าคนเยอะอะ คล้ายๆกรุงเทพนะแต่ดูสะอาดกว่าแล้วก็ดูมีความแบบอุ้ยนี่ต้องอย่างนี้นี่กลางสี่แยกเลยโอ้ ตึกเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ได้หายนะครับยังอยู่นี่ตึกเก่าโอเค ตึกเก่าผมว่าโอ้โรเล็ก ผมว่ามีความเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยถ้ามีโอกาสผมจะไปนะครับก็ โดเนทมาเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาฝากเดี๋ยวพ้นโควิดก่อนค่อยพากัน โอเคครับเรามาถึงอันดับที่7ครับคิดว่าที่ไหนครับ มั่งคั่งที่นี่ผมอยากไปมากสมัยหนึ่งเลยอะสมัยเด็กๆผมอยากไปที่นี่ ลอสแองเจลิสครับ ที่นี่ครับ มันมีหอดูดาวกริฟฟิธแล้วก็วอลต์ดิสนีย์คอนเสิร์ตฮอลล์ ส่วนอื่นผมเชื่อว่ามันจะเป็นแบบ แนวฮอลลีวูดอะเคยเห็นไหมที่มันจะเป็น ภูเขาป่าย่อมๆแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พาไปครับผมจะพาทุกคนไปตรงนี้ หอดูดาวกริฟฟิธ โอ้ยสวยเดี๋ยวดูนะโหทุกคนเห็นเมืองเนี่ย ได้ยินผมไหมฮัลโหลโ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 อ้ยมีแอคโคด้วยแจ๋วว่าเขาบอกว่าเมืองเนี้ยครับมีความมั่งคั่งมูลค่า 1.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเอาจริงๆตั้งแต่อันดับ10ถึงอันดับ7อ่ะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะมูลค่าก็1ล้านล้านถึง 1.4 ล้านล้านก็เรียกว่า ไม่ห่างครับไม่ทิ้งห่างกันมากผมว่าก็โอเคนะเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรมของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว อย่างที่บอกครับเขาบอกว่าที่เนี่ย เป็นแหล่งผลิตเกี่ยวกับ หนังที่เราดูกันนะครับพวกหนังฮอลลีวูดก็ฮอลลีวูดอยู่นี่มึงจะไปผลิตที่ไหนใช่ไหม โอเคครับผมอีกที่หนึ่งผมเชื่อว่า หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึง คิดว่าที่ไหนครับอันดับที่6ที่นั่นก็คือ เซี่ยงไฮ้ ตุ้ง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  อ่ะอันนี้ครับผมนี่China Art Museum ขออนุญาตไปตรงนี้เลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะเป็นแหล่งที่สวยดี ปึ๊บที่นี่ครับ China Art Museum ที่นี่ โอ้โหต้องไปถ่ายรูปถ้าไปยังไงก็ต้องไปถ่ายที่นี่นะครับ China Art Museum เหมือนถ้าไม่ไปถ่ายที่นี่เหมือนไปไม่ถึงเซี่ยงไฮ้ ก็หลายๆคนจะพูดกันครับที่นี่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของเซี่ยงไฮ้เลยทีเดียวที่นี่มีมูลค่าความมั่งคั่งอยู่ที่2ล้านล้านเหรียญสหรัฐเห็นไหมครับกระโดดเลยนะจากอันดับ7มาอันดับ6อ่ะกระโดดนะ 1.44 มากลายเป็น2ล้านเยอะมากครับ เป็นศูนย์กลาง ทางการเงินแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับลุ่มแม่น้ำแยงซี ใช่ไหมแยงซี ธุรกิจเกี่ยวกับลุ่มแม่น้ำแยงซีแล้วก็เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของจีนทั้งประเทศเลยทีเดียวครับโอ้โห เรียกว่าเทคโนโลยีการเงินอยู่ที่นี่หมดเลยโอ้โหแลนด์มาร์คจริงๆครับเอ้ยลุงทำไรมาถ่ายรูป ถ่ายรูปอะหลานโอ้โห นี่ดีกว่าสวัสดี นี่ฮาว ไว้นี่เชียเชีย แหมไม่ชัด ทำไมกล้องไม่ชัดว่าอันนี้ใส่แว่นไม่ได้ไม่ผ่านนี่ได้ผ่าน ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดี๋ยวไม่จบมาครับเดี๋ยวเรามาอันดับที่5ครับคิดว่าที่ไหนครับ อันดับที่5อันดับที่5ความมั่งคั่งอยู่อันดับที่5ของโลกที่นั่นก็คือ กรุงปักกิ่งประเทศจีนเหมือนกันโอ้โห ผมพูดเลยว่าแบบไม่ธรรมดาเมืองจีนเนี่ยมีหลายที่นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยทำไมเขาจะทำเงินได้แบบมหาศาลขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปสักที่หนึ่งที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจีนนะครับคงไม่เข้าไปทั้งหมดเนาะโอ้ ดูดินี่มีปีเสียด้วยซ้ายขวา ถ้าใครรู้นะครับปีเสียต้องวางยังไง ทักบอกคอมเมนต์ที่จริงผมรู้แหละ อุ้ยเอ้ยมือใคร มีแต่มือ นี่โอ้โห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  มาถ่ายรูปกันนะครับก็คือเข้าไปข้างในไม่ได้แต่ผมว่าเข้าได้แหละนะเห็นปะมีคนแต่ไม่เข้ากัน ก็มาดู กันโอเค สวยพี่สวย โอ้โหปักกิ่งอ่ะ อยากไปว่ะผมชอบวัฒนธรรมต่างประเทศไม่ใช่ว่าผมเกลียดวัฒนธรรมไทยนะครับเพียงแต่ว่าผมชอบที่จะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง มัน จะได้ ยิ่งเรารู้อ่ะเราก็ยิ่งรู้อ่ะครับ มันดีกับตัวเราอ่ะเราสามารถถ่ายทอดต่อไปได้อีกผมก็เลยชอบที่จะเรียนรู้มาครับเรามาถึงอันดับที่4ครับคิดว่าที่ไหนครับ5 4 3 2 1ปึ้มซานฟรานซิสโก ที่ไหนวะสหรัฐอ๋อ เห็นมีหลายที่กันโอเคครับอันนี้เลยโอ้โห อเมริกาก็ไม่ธรรมดานะมีพื้นที่หลายพื้นที่เลยที่ ไม่รู้จะพูดยังไง ที่แบบเป็นพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็มีความมั่งคั่งเกิดขึ้นโอ้โหแจ๋วมาก เดี๋ยวเราไปตรงไหนดีเดี๋ยวเราจะลงไป Clock Tower ไฟ เอาไปนี่ ปึ๊บ อู้ เป็นสถานที่ทำ ก็ดูจะธรรมดานะครับแต่ว่าดูหรูหราเรียกว่าเป็นเมืองที่ดูหรูหราเลย โอ้โหซานฟรานซิสโก ถ้าใครเล่น GTA จะ เขาเรียกชิน GTA ซานฟรานซิสโกเนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าผมเห็นถนนตรงนี้เห็นสะพานตรงนี้นะตรงเนี้ยเตรียมเลี้ยวขวาแล้วก็โดดขึ้นนี่ได้เลยแล้วก็หนีตำรวจคือ ใน GTA นี่แบบสนุกมาก <laughs> ซานฟรานซิสโกโอ้ใช่เลยเหมือนเล่นเกม GTA เลย <laughs> อะไรโอเคมาครับเดี๋ยวเรามาในส่วนของอันดับที่3ครับผมว่าอันดับที่3เนี่ยหลายๆคนอะเริ่มจะทายถูกแล้วเมืองที่มีความมั่งคั่ง เป็นอันดับที่3ของโลกคิดว่าที่ไหนครับ5 4 3 2โตเกียวญี่ปุ่นของเราเองมีสถานะความมั่งคั่งอยู่ที่ 2.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับโอ้โห บอกเลยครับว่าเป็นประเทศเล็กนะต้องบอกก่อนนะประเทศเล็กมาก แต่ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาในทุกส่วนขนาดผมยังซื้อของเล่นเยอะเลยอย่างบันไดนี่ต้องของเขาลิฟต์ไม่ได้นะต้องบันไดนี่ โตเกียวเต้า โหฝั่งนี้ไม่มีนะมีฝั่งเดียวนี่คือสิ่งที่เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งต่อจากภูเขาไฟฟูจิครับนี่เลยครับผมโตเกียวเต้า โอ้โหต้องไปผมแนะนำเลยต้องไป โอ้ยอยากไปป่ะ <laughs> รอบที่แล้วไปไม่ได้เข้า <laughs> โอ้เอามาครับเดี๋ยวเรามาครับอันดับที่2อันดับที่2ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งครับเกี่ยวกับ ความมั่งคั่ง เมืองนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทายถูก ที่นั่นคือ ที่นั่นคือกรุงเทพไม่ใช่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 ไม่ติดเลยไม่ติดโผเลยอันดับ2ครับเมืองที่มีความมั่งคั่งเป็นอันดับ2ลอนดอนครับผม แน่นอนครับ หอนาฬิกาบิ๊กเบนอยู่ที่นี่ครับ ต้องมาดูเลยนะครับบิ๊กเบนบิ๊กเบน เหมือนกันครับ ที่นี่มีความมั่งคั่งอยู่ที่3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ โอ้แม่เจ้า ไปแล้วไปใหญ่เลยครับผม ที่นี่มีศูนย์กลางทางการเงินครับ แล้วก็มีการสื่อสารเป็นศูนย์กลางการผลิต แล้วก็มีท่าเรือเนี่ยแม่น้ำเทมนะครับ เป็นศูนย์กลางท่าเรือด้วย เอาไว้ขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ที่นี่เทคโนโลยีเฟื่องฟูมากๆครับ อันนี้หอนาฬิกาบิ๊กเบนไป เราจะเห็นหนังบ่อยๆ โดยเฉพาะพวกหนังพวกรูแปง นาฬิกาบิ๊กเบนนี่ เอ้ย อะไรวะ นี่นี่นี่จะละแป้ง แป้ง อันนี้เป็นรูปคนถ่ายนะครับ มันก็จะไม่ค่อยชัดหน่อย แต่ถ้าเป็นของ Google ถ่ายเองอ่ะ มันจะชัด เดี๋ยวผมขอเดินไกลๆนิดนึง เฮ้ย ชอบอ่ะ เอ้า ซ่อมแน่เลย ใช่ปะ ซ่อมปะ โอ้ แป๊บหนึ่งครับ ไปที่สะพานก็ได้ นี่ ต้องอย่างนี้สิ อย่างนี้เห็นชัดกว่าครับ เห็นไหม ทำจริงๆด้วย มึงซ่อม เดี๋ยวย้อนกลับ ปึ๊บ อ้าว หาย เมื่อกี้ไม่ซ่อมไม่เชื่อ ชื่อขนลุกว่ะ <laughs> โอเค มันมีภาพเก่าภาพใหม่ติดกันครับ เนี่ย นาฬิกาบิ๊กเบนครับ เขา ซ่อมแซมอยู่ เสียดาย <coughs> เลยไม่เห็น ก็ช่วงนี้ใครไปก็ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าอันนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 2019 นี่น่าจะยังไม่เปิดอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ไปครับ เดี๋ยวเราไป เมืองสุดท้ายกันเถอะครับผม ที่นั่น ผมบอกเลย ที่นี่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเหมือนเดิม ที่นั่นก็คือ นิวยอร์กก็มีความมั่งคั่งส่วนตัวอยู่ที่ 3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ลอนดอนอยู่ที่ 2.7 นะครับ ผมพูดผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็อันดับหนึ่งครับ นิวยอร์กอยู่ที่ 3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ ในสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นเมืองที่เจริญที่สุด เรียกว่าอยู่ใกล้กันเลยนะ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ นิวยอร์ก นิวยอร์ก นี่มีแมนฮัตตันด้วย ตอนแรกผมจะซื้อแมนฮัตตัน <laughs> นี่รวยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับ ที่นี่แลนด์มาร์คครับ ก็คือ เทพีเสรีภาพครับผม ที่จริงอ่ะ มันมีเรื่องราวของเทพีเสรีภาพด้วย รู้ไหมครับ เทพีเสรีภาพถูกสร้างมาเพราะอะไร เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อ่ะ นี่เทพีเสรีภาพเข้าไม่ได้ใช่ไหม สงสัยจะไม่ให้เข้าแล้ว ก็ สมัยก่อนนะครับ มันมีรบกัน ก็เลย มีการสร้างเทพีเสรีภาพขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าจากนี้มันจะเป็น Love and Peace แล้วนะ จะไม่มีการรบกันเกิดขึ้น แต่ว่าไอตอนสร้างผมอยากให้ทุกคนไปอ่านอะไปอ่านก่อนดีกว่า ผมไม่อยากเล่า มันสนุก ไปดู บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย เทพีเสรีภาพถูกสร้างที่อเมริกา แสดงว่าคนอเมริกาต้องเป็นคนทำใช่ไหม ผมบอกนะ ไม่ใช่ แล้วรู้ไหมใครที่เป็นคนสร้างเทพีเสรีภาพในอเมริกา ไปหาอ่านครับ ไปหาอ่าน ไม่บอก บอกไม่ได้ บอกแล้วไม่สนุก ลองไปหาอ่านกันนะครับ เฮ้ย บอกเลยครับว่าแบบเนื้อเรื่องมันดี แต่อันนี้เสียดายครับ เป็นกล้องคนไง ไม่ใช่กล้อง Google มันก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ มีไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตพยายามดูกล้อง Google กล้อง Google มันจะชัด เนี่ย โอ้ ผมขออนุญาต ปึ้ง คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วครับกับ 10 เมืองอันดับเมือง มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในโลก แล้วคุณคิดว่ามีที่ไหนที่มันมั่งคั่งมากกว่า มีที่ไหนที่น่าจะติดโผในปีนี้ ทักเข้ามานะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกัน แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้ Top World Map ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ